ไป
อ่าเอาบัตรไปค่ะ
อ่ะแล้วบัตรเราไม่มีเงินอย่างอื่นด้วยเหรอ
ก็มีเหมือนกันเนี่ยค่ะ ก็ยังบอกว่าเจ้าก็ยังสงสัย เขาเอาไปอ่ะ
อืม
ไอ้เนี่ยเขาเอาจากทุกบ้านไปเนี่ยโหเยอะนะเยอะค่ะเยอะ
เออ
ค่ะเยอะ
ใครเป็นคนมาชักชวน
มี มีพระคนชื่อเก่งชื่ออะไรนะคะ
อืม
เดี๋ยวเขาได้หลังบ้านชาวบ้านกัน
เอาบัตร เอ ที เอ็ม พี่ไป
ยังไม่ได้คืน
แล้วพี่ไปทำงานกี่วัน
ยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าเดือนเดือนนี้เพิ่งได้สิบสามวัน
แต่อีเดือนนี้อีเดือนนี้สามสิบสามวัน เออเดือนนี้สิบสามวัน
สิบสามวัน
อ่าสิบสามวันเดือนนี้สิบสามวัน
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาดงเศรษฐีนะครับสำนักงานชลประทานที่เป็นเจ้าของงบประมาณในการจ้างแรงงาน นี่นะครับคนงานกว่าร้อยคนนะครับของสำนักงาน ชลประทานดงเศรษฐีนะครับก็มาทำการ ขุดลอก ตะกอนนะครับที่ทับถมอยู่ในคลอง C ซี หกเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นคลองหัวใจหลักของแม่น้ำ พิจิตรเก่าแล้วก็น้ำที่จะไหลเข้าบึงเลยนะครับเพื่อเตรียมรองรับน้ำฝนที่จะมาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ เนื่องจากในคลองนี้นะครับไม่สามารถจะเอาเครื่องจักรลงไปได้นะครับเลยต้องใช้กำลังคนจำนวนมากนะครับใช้วิธีเอาจอบ นะครับเขี่ยทรายที่เป็นตะกอนอยู่ในคลองนะครับแล้วใส่บุ้งกี่แล้วก็ส่งต่อกันขึ้นมาโยนทิ้งบนบกอย่างนี้แหละครับ
ก็นี่ก็เหมือนไอ้งบอันนี้แหละกระตุ้นอ่ะ
อ๋อ
ที่ประยุทธ์ให้ ชาวบ้านมาขุดลอกคูคลองกัน จ้างโดยแรงคน
ครับ ดินที่เอาขึ้นมาเนี่ยครับก็เป็นดินทรายทั้งนั้นนะครับคือคือซากตะกอนที่มันไหลมากับน้ำแล้วมันตกตะกอนอยู่ในคลอง ซี หกเจ็ด จำนวนมากมายเลยนะครับ